มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อัปเดตวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แฟนนิวคาสเซิลหรือว่าใครที่ชอบข่าวนิวคาสเซิลก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวก็จะได้เข้ามาที่นี่ข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจมากมายเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟัง นะครับ เมื่อวานนี้ชุมชนนะผมก็ลงไว้แล้วนะเกี่ยวกับเสื้อฤดูกาลหน้านะครับของ Newcastle 2022-2023 ก็จะเป็นลายประมาณนี้เลยครับผมนะครับ อันนี้คือ Official สโมสรเขาลงไว้แล้วนะ เพราะงั้นอันนี้เป็นข่าวจริงนะครับ โอเคไหม ก็จะมีแบบลายลวดลายเล็กๆน้อยๆนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คือถามว่าเสื้อ Newcastle เนี่ย อันนี้คือในมุมมองของ NewsToon นะ คือ เราก็อาจจะเห็นเสื้อรูปแบบนี้ มันอาจจะดูคลาสสิกถูกไหม แต่ว่าในมุมของผมอะ คือตอนนี้มันก็ 2022 แล้วเนาะ คือมันอยู่ในยุคดิจิตอลอะยุคที่แบบ ต้องมีแบบลวดลายมันเท่ๆนิดนึง นะครับ แบบพวกเชลซีหรือแมนซิตี้ก่อนหน้านะที่เป็นพวกลายสายฟ้า หรือจะเป็นแบบลวดลายแบบอินเตอร์เอซิมิลานอะไรพวกนี้ที่มี texture ข้างในที่มันแบบ เจ๋งๆอะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบคลาสสิกนะครับแบบคล้ายๆดั้งเดิม อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ แต่ผมว่ามัน เอาจริงถ้าเกิดว่าไม่ใช่แฟนนิวคาสเซิลเนี่ย อาจจะแยกเสื้อไม่ออกก็ได้นะว่าเฮ้ยเสื้อตัวไหนคือฤดูกาลไหน เพราะว่าเป็นขาวดำลายคล้ายๆเดิมเกือบหมด หากว่ามีการเปลี่ยน คนดีไซน์เรื่องเสื้อนี่ผมว่าจะดีมากเลย อันนี้คือจะมีคนเห็นเหมือนเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะถ้าคิดว่าเหมือนคิดว่าอยากให้มีคนแบบ อยากจะเปลี่ยนคนดีไซน์นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ 2022 มา หากว่าไม่ชอบดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับก็พิมพ์ 2000 มา อันนี้ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างได้ไม่ว่ากันนะครับ คือผมก็ลองแบบไปหาแบบภาพดีไซน์ของ เมืองนอกนะ คือภาพดีไซน์ของเมืองนอกเนี่ย จริงๆก็มีแบบเท่ๆเยอะนะ เสื้อนิวคาสเซิลอ่ะ จะบอกว่าเฮ้ยเสื้อสีขาวดำเนี่ยมันก็ต้องเป็นลายนี้ตลอดมันก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยเห็นไหมลายแบบนี้คุณว่าชอบปะล่ะ ก็ชอบถูกไหมคือผมว่าเฮ้ยสวยดี สีดำเยอะๆหน่อยแล้วก็เป็นแถบขาวๆก็ดูเท่ไปอีกแบบนึง หรือจะเป็นแบบ สีขาวล้วนนะครับ แล้วก็เป็นสีดำๆ ก็ได้นะครับ ก็โอเคอยู่ก็สวยอยู่ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นขาวดำเหมือนกัน ก็สวยเหมือนกันนะเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นโลโก้นิวคาสเซิล หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเสื้อเยือน สีฟ้าๆนะครับแถบ ดำๆขาวๆตรงกลางอันนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ได้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เป็นขาวดำก็จะมีแบบแถบฟ้าๆก็ว่ากันไป เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนดีไซน์เสื้อแบบเจ๋งๆเนี่ยผมว่า เสื้อนิวคาสเซิลเนี่ยจริงๆก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะตามยุคตามสมัยนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบคลาสสิกไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน อันนี้ก็เป็นเสื้อเยือนที่สวยเหมือนกันนะ ลายแบบข้างในจะเป็นแบบลายแบบขาวๆริ้วๆเป็นใบไม้เงี้ยใช้ได้เลย หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ อันโลโก้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสปอนเซอร์เหมือนเดิมแล้วก็เขียนเนี่ยนิวคาสเซิลทองทองหน่อย ให้สมกับเป็น นิวคาสเซิลยุคใหม่ นะครับกลุ่มทุนซาอุก็ร่ำรวยก็ใช้สีแบบทองทองนิดนึงเพื่อจะให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทีมเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ กำลังจะเป็นทีมที่โหดมากๆแล้วก็ต้องแบบมีความสง่ามีความอลังการเห็นไหม คือผมว่ามันออกแบบได้หลายรูปแบบนะ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นขาวดำไม่ใช่ว่าขาวดำแล้วจะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรไม่ได้เลย เรื่องแรกผ่านดีกว่านะ เรื่องต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ผมว่าก็สวยดีนะที่ออกแบบ โอเคนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่แฟนนิวคาสเซิลทุกคนอยากฟัง เกี่ยวกับแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายอังกฤษวัย26นะครับอันนี้ข่าวที่2แล้ว คือล่าสุดเนี่ยก็ได้บทสรุปแล้วก็เซ็นสัญญาถาวรกับนิวคาสเซิลนะครับด้วยค่าตัว12ล้านปอนด์นะบางที่ก็บอก13ล้านบางที่ก็บอก15ล้านอะไรก็ว่ากันไป ก่อนหน้านั้นก็มีบอกว่ายืม5ล้าน แล้วก็มีค่าซื้อขาดอีก15ล้านอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าข่าวตอนนี้เขาบอกว่าเป็น ค่าซื้อขาดนะครับอยู่ที่ประมาณ12ล้านปอนด์นะครับก็คือสัญญา4ปีจนถึงปี2026ค่าเหนื่อยเนี่ยคือยังไม่มีที่ไหนระบุนะแต่ว่าคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วก็นักเตะตอนที่รับอยู่ที่วิลล่าเนี่ย รับอยู่ที่สัปดาห์ละ 35,000 นะครับ 35,000 ปอนด์ ส่วนแมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยเขาก็มีการกล่าวนะหลังจากที่เซ็นสัญญาถาวรกับนิวคาสเซิลนะครับ คือทาร์เก็ตบอกว่าผมยินดี อย่างมากแล้วก็อย่างยิ่งที่เซ็นสัญญา4ปีกับสโมสรแห่งนี้ สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ง่าย ทั้งการยืมตัวแล้วก็แบบเซ็นถาวร แล้วก็ตอนที่มาที่เนี่ยได้รับการต้อนรับจากเพื่อนๆนักฟุตบอลในทีมสตาฟกองเชียร์เจ้าของทีม ผมก็มีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยที่เป็นกุนซือของนิวคาสเซิลนะครับก็บอกว่า แมตต์นะครับก็คือแมตต์ทาร์เก็ต มีผลกระทบยอดเยี่ยมมากๆหลังจากที่เขาเนี่ยเข้ามาแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกรา แล้วเขาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญต่อการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของทีม เขาเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยม มีความมืออาชีพที่สูงมาก คือมีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากๆ ก็คือตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เรื่องนี้ทุกคนไม่สงสัย ดังนั้นผมดีใจมากที่เห็นเขา มีอนาคตที่นี่ นะครับ ก็คือประมาณว่าทางเอ็ดดี้ฮาวก็ยินดีมากๆ ก็คือข่าวนี้ได้บทสรุปประมาณ 4-5 ทุ่มเมื่อคืนนี้แหละนะที่ผ่านมา แล้วก็เป็นดีลแรกที่ทุกคนต้องการ ก็คือตรวจร่างกายช่วงประมาณ6 โมงเย็นจนถึงประมาณ 2 ทุ่ม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเปิดตัวเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการ คือฟอร์มดีมาตรฐานดีไม่เซ็นขาดนี่แหละแปลกมาก แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยก็คือเป็นแบ็กซ้ายที่มีมาตรฐานที่ดีในปัจจุบัน ส่วนอนาคต นิวคาสเซิลจะหาที่ดีได้มากกว่านี้ อันนี้ก็อีกเรื่อง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโอเค ทุกคนพอใจกับแมตต์ทาร์เก็ตมากๆ สุดยอดมากทีมงานนิวคาสเซิลนะครับที่คุณเนี่ยเลือกนักเตะที่มีดีนะครับ คือถ้ายืมมาแล้วผลงานดีแล้วคุณไม่เซ็นขาดเนี่ย ผมว่าจะมีแฟนบอลนิวคาสเซิลส่วนหนึ่ง ก็ต้องตำหนิสโมสรบ้างแหละ ส่วนตัวผมก็มองแบบนั้น แล้วก็การที่ได้ทาร์เก็ตมาเนี่ยผมว่าโอเค อนาคตได้ดีๆ มากกว่านี้ ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ขอมาตรฐานขั้นต่ำประมาณนี้ ประมาณแมตต์ทาร์เก็ตนี่แหละ อันนี้เป็นดีลแรกนะของนิวคาสเซิลนะครับใน ฤดูกาลนี้ ในซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมากันที่ข่าวของไซมอนเบิร์ดนะครับ อันนี้เป็นนักข่าวมิลเลอร์ tier 4อันนี้ก็ต้องกรองนะ คนตาม 40,000 เขาบอกว่าแดนแอดเวิร์ดเนี่ยให้คำมั่นสัญญากับทีมนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้นะว่าเขาเนี่ยวางแผนที่จะดีลนักเตะช่วงต้นตลาดซื้อขายไว้นะครับ ก็คือเหมือนกับต้องการจะให้ได้บทสรุป ดีลสำคัญสำคัญเนี่ย3ดีลในช่วงต้นตลาด ถ้าต้นตลาดนี้ก็น่าจะประมาณสัก ประมาณมิถุนากรกฎานี่แหละนะครับ โดยประมาณก็คืออยากให้ได้อย่างน้อยๆเนี่ย3ดีล ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็อาจจะเหมือนกับเข้ามาเพื่อแข่งตำแหน่งตัวจริง หรือเป็น rotation หรือเป็นสำรองคุณภาพของทีม นะครับ อารมณ์แบบ3ดีลแรกเนี่ยคือเข้ามาปั๊บคุณต้อง แย่งตัวจริงได้ทันที หรือต้องแบบมีโอกาสที่จะเบียดแย่งตัวจริงได้ทันทีง่ายๆ3ดีลแรก เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นส่วนเสริม อาจจะเป็นตัวสำรอง หรือเอามาปรับตัวอนาคตสามารถเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นได้ หรือเป็น rotation คุณภาพที่ถ้าเกิดว่าตัวจริงเนี่ยอย่างเช่น แมตต์ทาร์เก็ต เซ็นขาดแล้วฟอร์มตกแบบนี้แล้วเกิดว่าเฮ้ยฟอร์มตกเซ็นขาด ตัวสำรองที่ว่าที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องแข่งกับแมตต์ทาร์เก็ตได้ ก็ต้องแบบเป็นตัวจริงแทนได้แบบไม่ ไม่ขัดข้องนะฮะ อันนี้ก็คือความหมายนะ ก็ต้องมารอดูกันนะว่าต้นตลาด หรือประมาณช่วง มิถุนากรกฎาเนี่ยจะได้ดีลสำคัญถึง3ดีลหรือเปล่า แต่ว่าที่เราแบบเคยเห็นข่าวก่อนหน้าก็จะเป็นพวกสเวนบอตแมนพวกมุซาดิยาบี้ อิกิติเก้อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็อื่นๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าช่วงหลังมานี้เรา ไม่ค่อยเห็นดีลกองกลางที่มีความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าตลาดรอบนี้ จะได้กี่คนแต่คาดว่าน่าจะได้ขั้นต่ำ5คนนะครับ โอเคมาต่อกันที่ข่าวนี้ครับ อันนี้จริงๆก็เชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลนะแต่ว่า เป็นข่าวจากสายข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับฝั่งพวกโรมาโนอุรุกวัยโปรตุเกสนะครับก็รายงานตรงกัน เขาบอกว่าเป้าหมายนิวคาสเซิลนะครับตำแหน่งกองหน้าของเบนฟิก้าวัย22อย่างดาวินนูเนสนะครับล่าสุด ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นราคาแบบเป็นทางการนะครับก็คือ Official Bid แหละ80ล้านยูโรแล้วจะมีพ่วง add-on ในอนาคตด้วยอีกประมาณ20ล้านยูโร รวมๆเนี่ยอาจจะ มีค่าตัวรวมๆเนี่ยประมาณ100ล้านยูโร โอ้โห80ล้านยูโร68ล้านปอนด์ อาจก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าข่าวมาทรงนี้ และเป็นจริงก็ขอให้ โชคดี สำหรับลิเวอร์พูลนะ คือในมุมของ NewsToon เนี่ยก็บอกมา หลายครั้งแล้วเนาะนะครับอาจจะเป็นความเห็นที่เหมือนก็ได้ต่างก็ได้ไม่ว่ากันนะ คือผมมองว่านักเตะคนนี้ค่าตัวแพงไปนิดเรียกว่าแพงไปค่อนข้างมาก แล้วก็แถมอยู่ลีกรองที่ไม่ใช่ลีก5ลีกใหญ่ ก็คือพวกลีกเอิงฝรั่งเศส บุนเดสลีกา ลาลิกาสเปน ซีเรียอาอิตาลีหรือพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย คือไม่ใช่5ลีกหลัก ที่เป็นลีกใหญ่ของยุโรป แล้วก็อยู่ในลีกรองแล้วก็ค่าตัวเนี่ย80ถึง100ล้าน ยูโรนี่คือหาก ไม่ได้มาและฝีเท้าระดับโลกหรือเป็นแบบระดับเกรด A A บวกนี่คือมีโอกาส นิวคาสเซิลเนี่ยจะโดนล้อได้เลยนะถ้าเกิดว่าแข่งแล้วซื้อมาได้ ส่วนถามว่านิวคาสเซิลควรจะต้องทำไงนะ ถ้าเกิดว่าข่าวนี้เป็นจริงเนี่ย ควรจะต้องถอยดีลนะครับ เพราะว่าเราก็ทราบกันอยู่เนาะนะบางคนบอกเฮ้ยต้องทุ่มต้องหน้าใหญ่เอามาเลยนะครับยกระดับมาเลยคือทีมอ่ะ ค่อยๆเติบโตนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ทีมนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่ได้เหมือนลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยคือต้องการแบบเสริมจุดนี้ให้ปังไปเลย ทรงนั้นเหมือนเชลซีแมนซิตี้อะไรพวกนี้ แต่ว่านิวคาสเซิลเป็นกรณีที่ต้อง พัฒนาอัปเกรดในทุกๆตำแหน่ง แล้วก็ 80-100 ล้านยูโรเนี่ย ทุกคนทราบดีนะว่าสามารถเซ็นนักเตะ ที่มีคุณภาพดีๆได้ 2-3 คนได้เลยนะหรือเผลอๆอาจจะถึง4หรือ5คนได้เลยนะ ก็คือแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยถามว่าเสียดายไหมผมว่าส่วนหนึ่งก็เสียดายหากพลาด ผมขอถามนิดนึงแล้วกันนะครับว่าแฟนนิวคาสเซิลคนไหนมีคนเสียดายไหม ถ้าเกิดว่ามีทีมอื่นที่ไม่ใช่นิวคาสเซิลเนี่ย ได้นักเตะคนนี้ไปนะครับเสียดายพิมพ์80หากไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเอาคนอื่นดีกว่าก็พิมพ์22มา ก็คือเราก็ทราบกันอยู่นะว่านิวคาสเซิลเนี่ย มีโอกาสจะได้อีกิติเก้ถ้าเอาแบบตามข่าวนะ แต่ก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะได้เปิดตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวเนี่ยก็ยังอยู่ในทรงข่าวลือ tier 2 tier 1 tier 3อะไรพวกนี้ต้องรอเปิดตัวสถานเดียวถึงจะชัดเจน เสียดายก็พิมพ์80นะหากไม่ก็พิมพ์22นะครับ เราลองคิดเล่นๆนะแมททาร์เก็ต12ล้านปอนด์ แล้วก็อาบูโนกิมาเลสอาจจะหนักๆหน่อยประมาณ40ล้านยูโร เห็นไหม อาจจะมีแบบ ทางคริสวูด20 20 25ล้าน หรือจะเป็นพวกทิปเปียจำราคาไม่ได้ละแต่ไม่เกิน20ล้าน เห็นไหมคือนิวคาสเซิลเนี่ยเน้นซื้อคุ้มค่ามีคุณภาพแล้วก็ราคาดี เพราะงั้น ค่อนข้างยากมากนะครับที่จะทุ่มระดับ80ล้านนะในการดึงดาร์วินนูเนส ต่อมากันที่ ข่าวนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องสปอนเซอร์ คาดอกกันหน่อยดีกว่านะครับคือล่าสุดเนี่ยมาร์คดักลาสของ iNews เนี่ย เขาบอกว่านิวคาสเซิลได้มีการเริ่มหาสปอนเซอร์คาดอก แบบจริงจังแล้วนะ ก็คือแม้ว่าเสื้อใหม่ของสโมสรเนี่ยจะมีโลโก้ ฟัน88นะครับที่เป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับ bet นะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นสปอนเซอร์ระยะยาวแล้วก็ว่ากันไป แต่ตามข่าวบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะมีการเข้าไปเจรจาเพื่อขอยุติข้อตกลงเสื้อคาดอกกับฟัน88แล้วก็เหมือนจะเปิดโอกาสให้ทีมเนี่ย มีรายรับมหาศาลหลังจากนี้นะก็คือช่วงประมาณ 2022 2023 2024 ก็คือตอนนี้มี2บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับของ ซาอุนะที่ ดูมีความเป็นไปได้นะครับจริงๆก็มีหลายๆสโมสรหลายๆบริษัทที่เขาสนใจเป็นสปอนเซอร์นิวคาสเซิลนะ หลักๆก็ ตอนนี้คือที่มาร์คดักลาสของ iNews เนี่ยเขาระบุมาก็มีพวก ทางเนี่ยสายการบิน ซาอุนะ หรือที่เขาเรียกว่า ซาอุดิแอร์เวย์นะครับ แล้วก็ทาง อารามโก้นะครับอารามโก้ที่ผมลองไปเช็คมาเขาบอกว่าเหมือนเป็นบริษัทปิโตรเลียมและแก๊สธรรมชาติของ ซาอุนะครับประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็เหมือนกับทาง พรีเมียร์ลีกเนี่ย มีข้อตกลงห้าม เป็นสปอนคือห้ามเจ้าของเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ ของสโมสรนะก็คือเหมือนกับประมาณว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ย เป็นเจ้าของสองธุรกิจเนี้ย ห้ามเป็นสปอนเซอร์ให้กับสโมสรนิวคาสเซิลแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อันนี้ก็อีกเรื่อง เดี๋ยวรอดูกันอีกที แล้วก็ยังมีการระบุมาอีกด้วยนะว่า ตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ย ใกล้ที่จะ ตกลง กับพวก คณะบอร์ดท่องเที่ยวของบอสวาน่าทัวร์นะ tourist อะไรก็ว่าไป ก็คือเขาบอกว่า เรียกว่า บอสวาน่าเนี่ยสำหรับที่ท่องเที่ยวเนี่ยบริษัทท่องเที่ยวเนี่ย จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องสปอนเซอร์ตรงแขนเสื้อในฤดูกาลนี้ ก็คือผมลองเช็คดูแล้วนะครับ บอสวาน่านี่เหมือนจะเป็นรัฐหนึ่งอ่ะ แล้วก็เป็นประเทศหนึ่งในภูมิภาคแอฟริกาใต้นะครับอันนี้ก็คือหลักๆอันนี้ก็คือข่าวเกี่ยวกับสปอนเซอร์สโมสร เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะถ้าเป็น2023 24น่าจะเป็นอันนี้คือข่าวเขาเขียนแบบ มึนๆกลวมๆอ่ะคนดู คือผมไม่แน่ใจว่า22 23 24เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ หมดสัญญากับฟัน88หรือเปล่านะ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าบอก2023 24เนี่ยก็ต้องรออีก2ฤดูกาล นะครับเพราะว่าฤดูกาลหน้าก็จะเป็น2022 2023ฤดูกาลต่อไปก็เป็น2023 2024ก็ต้องรอให้จบ ฤดูกาลหน้านี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุยแล้วตกลงกันได้เลยอันนี้ต้องรอดูว่า จะมีการเปลี่ยน เสื้อ สโมสรฤดูกาลหน้าใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูอีกทีนะเรื่องนี้ ถ้าใครอ่านนี่ก็จะงงๆอ่ะ คือมาร์คดักลาสเนี่ยเป็นนักข่าวที่ผมเคยเห็นข่าวนี่จะเขียนข่าวแบบกลวมๆอยู่แล้วแบบเนี้ย ซึ่ง เดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ ต่อมากันที่ข่าวนี้ครับ เรื่อง Pre-season นะครับทาง Craig Hope Daily Mail บอกว่า เขาได้ยินมาแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องการฝึกซ้อมอะ ช่วง Pre-season นะครับค่ายการฝึกซ้อม Pre-season คือเหมือน Newcastle เนี่ยจะไปที่ออสเตรียนะครับก็คือตอนนี้เหมือนเป็นจุดหมายปลายทางที่ มีโอกาสจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับ Newcastle นะก็คือก่อนตอนแรกเนี่ย เขาบอกว่าอาจจะ ไปอเมริกานะครับแต่ว่าไปไปมาๆน่าจะไปออสเตรีย อันนี้ก็คือข่าวเคลกโฮป หรือไปทั้งสองที่เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ว่าเคลกโฮปเขาอัปเดตว่าน่าจะเป็นออสเตรีย แล้วก็ข่าวสุดท้ายครับเกี่ยวกับเรื่องสเวนบอตแมน เกี่ยวกับเรื่องสเวนบอตแมนเนี่ย อันนี้คือลุคเอ็ดเวิร์ดเทเลกราฟนะเป็นคนรายงานนะครับบอกว่า คือจริงๆข่าวเขาก็แบบมี ข่าว1ข่าว2ข่าว3ตามข่าวแหละแต่ว่าอันนี้คือผมก็หามาอีกข่าวหนึ่งนะ ที่ คือถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไป ดูลุคเอ็ดเวิร์ดที่เทเลกราฟเนี่ยมันจะต้องเสียตังค์ถูกไหม ถ้าใครแบบเคยไปเปิดดูเทเลกราฟน่าจะทราบ ผมก็ลองแบบไปหาที่ที่เอาข่าวลุคเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมาแปลให้ฟัง เขาบอกว่า Newcastle เนี่ย ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการไล่ล่าสเวนบอตแมนนะครับเป็นเซนเตอร์อนาคตไกลชาวดัตช์ของทีมลิว และเอ็ดเวิร์ดบอกว่า นี่คือเหมือนกับเป็นการเปิดเผยนะว่าทีมงาน Newcastle เนี่ย มั่นใจมากๆว่าพวกเขาจะได้บอสแมนเข้ามาร่วมทีม คือบอกว่าสายข่าวของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยบอกว่าเหมือนกับน่าจะเป็นทางของแดนแอชเวิร์ดนั่นแหละ ที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ แล้วก็รวมถึงแหล่งข่าว Newcastle อีกแหล่งข่าวหนึ่ง ก็บอกว่าตอนนี้ทีม Newcastle เหมือนจะทุ่ม ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์ หรือที่35ล้านยูโรนะครับในการปิดดีลเดียวนี้ให้เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนจะไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีม Newcastle เพราะว่าเป็นค่าตัวที่พวกเขามองว่าค่อนข้างเหมาะสม บางคนงงไหม30ล้านปอนด์หรือ35ล้านยูโร คือเรื่องของค่าเงินไม่เหมือนกัน และเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาบอกทาง เอ็ดเวิร์ดเนี่ยชื่อคล้ายกันเหลือเกิน เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาบอกว่าแม้ตอนนี้คือบอกว่ายังไม่ได้เซ็นนะแต่ก็มั่นใจมากๆแล้วก็มีแนวโน้มว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเขาเนี่ยหรือบอสแมนเนี่ยจะมาที่นี่ นักข่าวคนนี้ได้ระบุรายละเอียดออกมาอีกหน่อยด้วยนะว่าเรื่องค่าตัวเนี่ย ตามข่าวนะครับบอกว่า พวกเรานะครับก็คือ Newcastle เนี่ยสามารถจ่ายเงินค่าตัวล่วงหน้า ครึ่งหนึ่ง รวมค่าตัวทั้งหมด30ล้านปอนด์ บางคนงงใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของ30ล้านปอนด์ก็คือตอนแรกเนี่ยน่าจะจ่ายก้อนแรกก็คือ15ล้านปอนด์ แล้วเขาบอกว่าเป็นการจ่ายแบบงวดๆแล้วก็คือก้อนต่อไปก้อนต่อไปก้อนต่อไปเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้มีปัญหาด้านการเงินเรื่องกฎการเงิน financial fair play อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าหลักๆก็คือก้อนแรกเนี่ย15ล้านปอนด์ แล้วก็แอดเวิร์ดเนี่ยกับฮาวเนี่ยเขาก็เห็นตรงกันนะว่า เหมือนกับศักยภาพของบอสแมนเนี่ยที่ประเมินไว้แล้วเนี่ย ค่อนข้างเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ มีระดับคุณภาพ high level หากถ้าใครเคยเล่นใน FM เกม FM ที่คุมทีมฟุตบอลเนี่ย คือพวก High Level เนี่ยก็คือพวกประเภทนักเตะ 4 หรือ 4 ดาวครึ่งหรือ 5 ดาวประมาณนี้ หากเทียบก็ประมาณเป็นนักเตะระดับโลกอ่ะ ก็คือพวกเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็แดนแอดเวิร์ดเขาเห็นตรงกันนะว่าคนนี้ในอนาคตเนี่ยถ้าว่าปั้นดีๆนี่คือสามารถเป็นระดับโลกได้เลย เพราะงั้น นั่นแหละนะครับก็คือ ข่าวของทาง Newcastle นะ คือก่อนหน้าเราก็เห็นกันใช่ไหมว่า เรื่อง เอซีมิลานนะครับสายข่าวมิลานบอกว่ามิลานน่าจะถอยทัพนะครับแล้วก็น่าจะไปเอาดีลอื่นดีกว่าที่ค่าตัวถูกกว่านี้และ Newcastle ก็โอ้โหเงินเยอะเหลือเกิน ในการที่จะเอานักเตะคนนี้ไปร่วมทีม แล้วก็เหมือนกับบอสแมนเนี่ยจริงๆก็สนใจทั้ง2ทีมแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่า โมนาโกเนี่ยรับค่าตัวที่สูงกว่าของ Newcastle เนี่ยก็มีโอกาสจะลงเอยที่ Newcastle แล้วตอนนี้คือสายข่าวเขาก็ระบุมานะว่าคือข่าวไม่ได้เวอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าค่าตัวเนี่ยสมเหตุสมผลมากๆ 30-35 ล้านยูโร แล้วก็เรื่องของคุณภาพเนี่ยก็สูงเป็นอนาคตของทีมได้ เข้ามาเนี่ยคือเชื่อว่าน่าจะถ้าฤดูกาลแรกไม่ปรับตัวนี้ก็น่าจะแย่งตัวจริงได้เลยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะแย่งตัวจริงจากใคร แย่งตัวจริงจากแดนเบิร์นได้ไหมหรือว่าจะเป็นฟาบินชาเดี๋ยวรอดูกันอีกที แต่ว่าข่าวนี้เห็นเขาว่ากันว่าลูคเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นระดับ tier 2หรือ tier 1ของ ฝ่าย Newcastle เลยนะ ซึ่งในมุมผมว่าประมาณ tier 2ได้ แต่ tier 1เนี่ยคือยังต้องดูอีกทีนะครับ นะครับนักข่าว Newcastle เขาบอกมาขนาดนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะ ดีใจได้ส่วนหนึ่งเลยนะ สำหรับดีลนี้นะครับสเวนบอสแมน ถ้ามีตรงไหนรวนๆบ้างก็ขออภัยนะคุณดูเพราะว่าตอนที่ผมแปลข่าวเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ข่าวบางข่าวนี่ก็เขียนได้แบบ มึนๆงงๆเหมือนกัน นะครับจะแปลแบบเป็นภาษาอังกฤษเอ๊ะมันจะแปลเป็นซ้ายหรือเป็นขวาดี คือสามารถแบบดิ้นได้หลายแบบไง นะครับแล้วก็นี่แหละนะครับข่าวทั้งหมดก็มีอัปเดตให้ฟังเท่านี้ มีคนชอบข่าวนิวคาสเซิลกับช่องนี้บ้างไหมครับเนี่ย นะครับถ้ามีนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องกันหน่อยนะคนดู ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ